ว่านายทัพรูปงามผู้นี้นามใดกันเล่า
ข้าคืออารยัน นายทัพแห่งลานนาไทย
เราเองให้นามว่าฟ้าสมเมธ เป็นองค์พระมหากษัตริย์แห่งแผ่นดินทัศนีนคร
ทัศนีนครถ้ำและลานนาไทย
ขอบคุณครับ
หาใช่อริราชศัตรูกันไหม แผ่นดินของข้าไม่เคยกรีธาทัพไปลุกลานแผ่นดินของท่าน
ขอบคุณครับ
ฉะไหนกันเล่า
ขอบคุณครับ
จึงเคลื่อนพระยุหโยธาแสนยากร มาลุกล้ำแผ่นดินของเรา
ที่เรายกทัพมาในครั้งนี้ จุดประสงค์ของเรา ต้องการหัวของเจ้าอารยันเพื่อไปเป็นของขวัญในงานแต่งงานน้องสาวเรา
ไร้สาระหัวเราคนเดียว ต้องการใช่ไหม
ใช่
เราอยู่ตรงนี้แล้ว คิดว่ามีฝีมือ ก็เล่งเข้ามาเถิด
ระวังตัวด้วยนะฟ้าสุเมธ
เตรียมตัวร้องไห้ได้เลย
เฮ้ย ออกมาหมดแล้วใครเฝ้าถุงสายไหมวะ
ไอ้ตายแน่ เปิดศึกพี่น้อง สองหัวหน้า ขอร้องว่าอย่า มายุ่ง
ไปพวกเรากลับ
อย่ามั
ทำไม
วรีลา
ไม่ยุ่ง
ในฟ้ารุ่งอดิเทพคอยลุง
เฮ้ย
นานแล้ว
ไอ้น้องพาเรา เรียกเราว่าลุง ทั้งที่ ฟ้ารุ่งล้อหลอ
มึงรอที่ไหน
เยี่ยม
ใครบอกหนอ ดีแต่บ้าบอแอบเบล
ถึงพี่หลอ พี่ก็น่ารัก
หลงตัวเองหนัก
เยี่ยมเยี่ยม
นะนี่
เอ๊
มัวแต่แอบแบล
ฮือดิโอ้ไม่ฮืออ่ะ
คนมันหล่อคนมันหล่อทำอะไรก็น่ารักไปหมด
ฮะ
เสียงใครวะ
ใครซ้อมอะไรตรงไหนวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาเล่นที่นี่ไม่ได้จุดธูปบอกแม่ตะเคียนเขาเหรอวะเนี่ย
วันลิเกต้องซ้อม
ถึงพี่ไม่รอพี่ก็น่ารัก
หลงตัวเองหนัก นะนี่
เดี๋ยวต้องลมพับ ดับเป็นผี
แค่กลัวก็หนี วิ่งแนว
ยังอยากจะไป พี่ไม่ขัดข้อง
เลี้ยงข่มเหงน้องถนัด
จะเปิดบัญชี ชี้ชัด
กลัวตายเลยครับ ขี้แขว ไม่เคยอ่อนน้อมยอมน้อง
จะฟาดเสียให้น้องขึ้นแนว
เฮ้ยเอาเว้ย
เป็นศึกระหว่างพี่น้องเว้ย
เอาจริงเว้ย
นี่ครับ
นี่ฟันไม่เข้าเว้ย
หนังเหนียว
ฟันไม่เข้า เฮ้อฟันเหยิน
นี่ไม่ได้กินหรอก
เฮ้ย
ไงเนี่ยจะว่าหัวหน้าทำไมหนังมันเหนียวขนาดนี้วะเนี่ย
จัดการมัน มึงมากูแท้ๆว่ากู
ทหารลุย สงสัยจะเหนื่อยเว้ย
กระเด็น
โอ้แพ้ไปหนึ่งแล้ว ไอ้ตัวเล็กฉลาดว่ะ โอ้โห ชมสเต็ปการเต้น จากดาวตลกเต่าทองกระดองดำ โอ้โห โอ้โห หลอกให้ศัตรูงวยงง เดี๋ยวมันต้องหลงทาง
เอ้ ยเอ้ยเจอลีลาของเราบ้างอ่ะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
สู้มัน
โอ้โห
โอ้โห
เอาละเว้ยเริ่มเซแล้วเว้ย
สู้มันหน่อยดิวะ
เริ่มเซแล้วเว้ย
อย่าไปยอมอย่าไปยอม
เน่
เออ
เน่ทุ่มบอลข้ามแก้ว เออหงายท้องหงายไส้ มึงเข้ามาเลย นี่ เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า
เสียสาวเมื่ออยู่มส
มึงเอาอีกไหม
เจอกับกูนี่โอ้
ไอ้แดงมันอมยิ้มอะไรวะ โอ้ ดาบร่วง ไอ้หายิ้มจัง ดูดกัญชาทำมังมึงเนี่ย โอ้โหกระเพาะเยี่ยวแตกเลย
เต็มเต็ม
เรียบร้อย
มึงเล่นเฮียอะไรในเอ็ด
อ้าวบ่นอะไรเนี่ย
ไม่บ่นได้ยังไงเราเนี่ยเต็มหน้ากูเลยเนี่ย
ก็ลิเกมันต้องมีเอฟเฟกต์ไง
โอ้เอฟเฟกต์บ้าป้ามึงที่เนี่ยมึงรู้ไหมว่ากลิ่นปากมึงน่ะเหม็นไม่เบาเลยไอ้ควาย
ไหนก็เป็นมุกอายเขาเนี่ย
กูพูดเรื่องจริงเนี่ย
ไม่เหม็นแล้ว
ไอ้เปียกไม่เท่า
หน้าเวทีมาเคืองกันได้ไงอ่ะ
ไอ้เปียกไม่เท่าไรไรกลิ่นเหม็นเนี่ยซึมมายันเนื้อผ้ากูเลยนะนะ
เอาก็ผมโดนต่อยโดนต่อยมันต้องมีเอฟเฟกต์เนี่ย
มันจะต้องมีเอฟเฟกต์ใช่ไหมเอาได้เดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยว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 
เออ
ไม่มีเอฟเฟกต์เหรอ
หน่อยแน่ กูไม่ยอมหรอกกูไม่ยอม
เฮ้ยต่อยกันระวังระวังนะโว้ย เดี๋ยวฟันลงแกะจะหัก
ดูสิฟันกูอยู่ตรงไหน
ฟันแกก็มีฟัน
ฟันอะไรอะ
ฟันต่อแหนแกกลับไปก็ต้องฟันแกเถอะ ต้องฟันไงอย่ามาลั่นเลยฟันรุ่นนี้ยังฟันอยู่
พูดถึงฟันนี่จะหาว่าคุยเมื่อคืนนี้เมียกูกวนทั้งคืน
โอ้โหสะกิดอยู่เงินเองอ่ะ
อืม
จะเอาให้ได้
โกนมะม่วงกวนมะม่วง
แล้วเขาก็สู้กันต่อครับ
อืม
ว้าไม่ต่อยดีกว่าแก่แล้วปล่อยให้ตายไปตามธรรมชาติ ไม่เอาไม่เอาไม่ต่อย
อืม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 
อะไร
อืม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 
เอามืออื้อมันจะพูดรู้เรื่องไหมเนี่ย
อืมอืมอืม
ไม่รู้เรื่อง
มึงต่อยกูมั่งสิ
ก็แก่แล้วแล้วถ้าต่อยไปมาเพิ่มมาพลาดทำไงเล่า
อุ้ยไม่ต้องกลัว ด้านหน้าเวทีคือการแสดงเป็นอะไรเป็นกัน
ไม่โกรธไม่เคืองนะ
ไม่โกรธไม่เคืองกัน
เอามา
เอาเต็มที่เลยเนาะ แน่ไอ้เวร ทำเป็นรู้มาก มึงรู้จักกูน้อยไป
ลักษณะเนี้ยไม่คนแบกกุ้งกระทิพรส
โพลาริสมี ทิพรสด้วยเหรอ
ยังไงยังไงเนี่ยยังไงฮะ
ได้ได้ละ
กินกินเข้าไปจะได้เล่นเข้า
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจัดการเดี๋ยวนี้ละ
มันเป็นยังไง
อะไรนักหนา
มันเสียเวลาเนี่ยเขารอกันอยู่เยอะแยะ
เออ หัวหน้าครับ
ว่าไง
ลุงแกะไม่ค่อยสบาย ขอเปลี่ยนตัวแสดงได้ไหม
ให้ใครเล่นแทน
ให้เต่า
ไอ้เต่าไอ้เต่าไอ้เต่ามาเล่นเลยเร็วเสียเวลาเขารออยู่
มันไม่ค่อยสบาย
เอาเร็วๆใครก็ได้มา
โอ้โห
ตุ๊กตัวตุ๊กถั่วหนวจะเล่นตูดเขาดันเข้าตูดตัว
เฉพาะกินปากก็พอแรงแล้วมีทิพรสผสมด้วย
สมน้ำหน้า
เป็นดอกไม้เปรี้ยวเลยตอนนี้มึงเอ้ย เอาแน่ เรียบร้อย
มึงจะกระโดดทำไมเนี่ย
โอ้ยนาย ฆ่ามันไม่หันไปทางอื่นซะด้วยนะ มึงมีข้าวต้มไหม มีข้าวต้มไหมเดี๋ยวมาเอาน้ำปลาที่กูเนี่ย ลุย อ๋อ เฮ้
เห็นท่าไม่ดี
ผาทมิน
ของกษัตริย์ฟ้าสุเมธ
เห็นว่าแผ่นดินนครถ้ำและทัศนีจะสู้แผ่นดินลานาไทยไม่ได้แน่นี่ดีกว่าเดี๋ยวท่านไปขุดหลุมพรางไว้เราและทหารเมืองเราจะไปลบล่อมันให้มันมาตกหลุมพรางที่เราได้ขุดเอาไว้
จึงได้วางแผน สั่งให้ผาทมิฬ ไปช่วยกันขุดหลุมพราง
โอ้เฮ้ย
เพื่อดักจับขุนพลอารยันให้ได้
เอาเราข่าวได้
ฟ้าสุเมธโดดข้ามหลุมพรางไปอารยันโดดตามครับตกลงไปในหลุมพราง
ลุย ตามจัดการมันอะ โอ้โห รูเบลเลอร์
ทำท่าเหมือนแก่แล้วจะรู้มาก
ไม่รู้มากได้ยังไงนะเห็นนะรูเบลเลอร์แล้วถ้าหล่นลงไปนี่คอหักตายแน่เลยไม่ได้เราลงไปไม่ได้เดี๋ยวกลับไปลงทะเบียนคนจนก่อนกู
เฮ้ย เขาเล่นกันไม่ดูกันอ่ะ
อะไรเล่า
กับเขาโดดตามไปกันหมดแล้วเนี่ย
ทำไมต้องโดดด้วยล่ะ
เอาไม่โดดแล้วแกไปไงต่อแล้ว
ต้องโดดใช่ไหมล่ะ
ต้องโดดดิ
อีกวาระหนึ่งสิ
มา
โดดไม่ได้แน่ยังไงก็โดดไม่ได้หลานที่ยังไม่โตเลยกูกลับบ้านกูดีกว่า
เดี๋ยว โอ้โหแก่แล้วแก่เลยจริงๆแกเล่นหรือแกรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้สิ
ฉากเนี้ยต้องโดดลงไป
อะ
แกจะโดดไหมเนี่ย
ต้องโดดลงไป
เออ
กูโดดไม่เป็น
โอ้โหแก่จนปูนี้ยังโดดไม่เป็นเลย
ไม่รู้เขาโดดกันยังไงลืมมอง
เอาเล่นไม่เป็นเดี๋ยวเล่นให้ดู
ไหนมันโดดกันยังไงล่ะ
เออ ไม่ยากตรงไหนแล้วเอาลวด
ลองโดดให้ดูหน่อย โอ้ย เอ๊ะ นี่แน่กูไม่โดดกูกลับบ้านกูแล้ว
โอ้โห
อารยันก็ถูกจับตัวได้